นี่ครับการเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่าตอนนี้เราจอดพักสักครู่นะครับ บรรยากาศนะครับ มันก็จะเงียบเหงา ยังไงไงก็ไม่รู้นะ ตอนนี้เราอยู่หมู่บ้านแซะซอนะครับ พักสักครู่นะครับ